สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ หลังจากที่เราดูเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็ขนฟางไปเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะแม่บุ๋มก็พาทุกคนนะคะ มาดูการรีโนเวทห้องนอนห้องนอนนี้ให้เป็นห้องนอนของพี่ชายของแม่บุ๋มเองนะคะกว้างของห้องนะคะอยู่ที่สามเมตรหกสิบคูณสามเมตรเก้าสิบนะคะเดิมหลังนี้ก็จะเป็นบ้านไม้นะคะ
ค่ะ ความกว้าง บ้าน
ทุกคนห้องก็จะเป็นห้องไม้แบบนี้เลยเราก็จะมารีโนเวทใหม่นะคะ
ค่ะ
เอาแผ่นสมาร์ทบอร์ดนะคะ แล้วมาทำเป็นห้องนะคะ เพื่อที่จะให้มีความเรียบสวยเหมือนผนังปูนที่เราจะทำนะคะ
ก่อนที่เราจะ
เราก็ยกตู้ยกของออกให้หมดเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ทำความหลังจากทำความสะอาดนะคะ
สะอาดค่ะ
เราก็มาวัดพื้นที่กันค่ะ ว่าภายในห้องนะคะ มีขนาดเท่าไหร่ต้องซื้ออะไรบ้างนะคะภายในห้องนะคะ
คะ
ก็มีความกว้างนะคะสามเมตรหกสิบคูณสามเมตรเก้าสิบสมาร์ทบอร์ดสิบห้าแผ่น
แผ่นนะคะ
แผ่นยิปซัมกันชื้นกีฬายี่สิบนะคะ
เจ็ดแผ่น
ฉากสิบ แล้วก็ลวดสิบล็อกสี่สิบตัวนะคะ
กิบนะคะ
ปอปลายี่สิบตัว สปริงน้ำยี่สิบตัวเกลียวดำนะคะสองกล่อง
ค่ะ
เกลียวขาวสองกล่องค่ะ ยังไม่รวมนะคะ สายไฟด้วยนะคะ อุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ ยังไม่ได้รวมนะคะ ทุกคนประมาณคร่าวๆก็ประมาณ
งบ
หมื่นห้าพันราคาสินค้าหน้าร้านอาจจะมีถูกหรือแพงกว่านี้นะคะซึ่งที่แม่บุ๋มทำนะคะ
ค่ะ คะ
ก็มีของและก็มีสินค้าอยู่บ้างแล้วงานรีโนเวทนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีแค่แม่บุ๋มนะคะ กับพ่อบ้านด้วยช่วยกันทำสองคนพื้นที่ไม่ใหญ่นะคะ
ค่ะ
เลยใช้คนไม่เยอะนะคะ ก็ช่วยกันทำพ่อบ้านนะคะ
ค่ะ
ก็ทำเองเลยนะคะ ก็ทำเป็นทุกอย่างเลยนะคะทุกคนงานปูนงานไม้งานเชื่อมนะคะ
ก็จะเป็น
ก็ทำเป็นหมดเลยไม่ว่าจะให้ดูงานดูแบบนะคะ
เลยค่ะ
ดูแบบในสมุดหนังสือก็สามารถดูได้ที่ตัดแผ่นเสร็จแล้วนะคะ
หลังจากนะ
เราก็จะเอามายิงแบบนี้เลยค่ะทุกคนนี่ประมาณนี้นะคะ เราก็จะเก็บรายละเอียดทีหลังนะคะ เราก็จะใส่แผ่นเต็มให้หมดก่อนนะคะ ก็จะยิงแผ่นนะคะ
คะ
เก็บรายละเอียดต่างๆค่ะ ที่เห็นตรงหน้าต่างนะคะ เราก็จะอุดภายหลังนะคะ ทุกคนหลังจากที่เรานะคะทำผนังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
หลัง
เราก็จะมาทำฝ้ากันเราจะทำฝ้านะคะ
ก่อนที่เราค่ะ
เราต้องหาลายหาระดับให้ได้เสมอกันก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาฉากนะคะมายิงนะคะรองซีลายนะคะอยู่บนฉากนะคะ
ให้ซีลาย
เพื่อเกาะติดนะคะ ไม่ให้หลุดค่ะ เราก็จะยิงฉากรอบห้องเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เอาซีลายมายิงต่อๆกันก็จะเสริมโครงนะคะ
เราค่ะ
ซีลายนะคะ ให้แน่นหนาเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนพ่อบ้านก็ทำเองเลยนะคะ ก็เวลาทำบ้านจากผนังแบบนี้นะคะ ก็จะดูสะอาดตาขึ้นนะคะทุกถ้าบ้านเดิมนะคะของใครที่เป็นบ้านไม้นะคะ
ซึ่งคน
ไม่ต้องรื้อออกนะคะ แล้วทำก็ทำแบบนี้ก็ได้นะคะ ทุกคนก็จะมีความสวยนะคะ การกั้นห้องกับแผ่นสมาร์ทบอร์ดนะคะ ก็จะมีข้อดีและก็เสียนะคะทุกคนนะคะ
ข้อดีนะ
ก็ ทนความชื้นค่ะ ปลวกไม่กินนะคะ แล้วก็มีความแข็งแรงนะคะ ข้อเสียนะคะก็จะเห็นรอยต่อระหว่างแผ่นชัดเจนค่ะ เนื่องจากมันเป็นแผ่นที่แข็งนะคะข้อเสียของแผ่นสมาร์ทบอร์ดก็จะมีประมาณนี้ถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถนะคะไปค้นหาความรู้จากนะคะแอปอื่นๆได้เลยค่ะ
ข้อดีค่ะ ถ้า
ตอนนี้นะคะก็อยู่ในช่วงการขึ้นโครงนะคะ ขึ้นโครงซีไลน์นะคะ เตรียมที่จะยิงแผ่นฝ้านะฝ้าตัวนี้นะคะ
โครง
เราก็จะใช้นะคะ การยึดติดที่แข็งแรงนะคะ หนักแน่นนะคะทุกคนเพื่อที่จะไม่ให้แผ่นนะคะ ตกหย่อนหรือว่า หลุดนะคะได้ในอนาคตการที่จะทำแผ่นฝ้าแบบนี้นะคะ
นะคะ
ทุกคนจะต้อง นะคะมีทักษะหรือว่ามีความชำนาญนิดนึงนะ ซึ่งหลายๆช่างก็จะทำแตกต่างกันอยู่ที่หน้างานค่ะยิปซัมที่เอามายิงฝ้านะคะ
แผ่นยิป
แม่บุ๋มก็จะซื้อเป็นแบบกันชื้นนะคะกันชื้นนะคะ
ที่ซื้อแบบ
ทุกคนเพราะว่าบ้านนอกของเราเวลาหน้าหนาวนะคะ น้ำค้างค่อนข้างที่จะหยดเยอะค่ะ ซึ่งบ้านนอกนะคะก็จะมีอุณหภูมิที่เย็นนะคะ และบ้านเดิมก็เป็นสังกะสีเวลาหน้าฝนหรือหน้าหนาวอาจจะมีน้ำค้างหยดนะคะ
ค่ะ
ก็เลยต้องใช้แผ่นกันชื้นที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ
ค่ะ
ก็คือพ่อบ้านนะคะกำลังใส่ ปอปลาก็คือปอปลากับผีเสื้อนะคะ เป็นตัวรองรับนะคะ เป็นตัวรองรับซีไลน์นะคะ ทุกคนค่ะ เพื่อที่จะให้ซีไลน์เสมอกันมีระดับเท่าเทียมกันนะคะ
ค่ะ
ช่วยยึดติดกับหลังคาได้ดีเลยค่ะ เขาก็จะใช้ลวดนะคะ
โคตร
โยงแบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่เราทำโครงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนคะเราก็มายิงแผ่นฝ้ากันค่ะ นี่ก็เป็นแผ่นยิปซัมกันชื้นนะคะยิปซัมกันชื้นนะคะ
แผ่น
ส่วนมากเขาก็จะใช้ตามห้องน้ำกันค่ะ หรือห้องที่มีความชื้นเยอะๆนะคะ ส่วนมากเขาก็จะใช้เป็นแผ่นกันชื้นแบบนี้สามารถเอามาใส่ในห้องนอนหรือว่าห้องอื่นๆก็ได้นะคะทุกที่งบประมาณนะคะ
เราสัก อยู่ที่
หรือว่าอยู่ที่เจ้าของบ้านก็ได้ ถ้าเป็นช่างนะคะ
นะคะ
ช่างก็จะเลือกนะคะ ให้กับเจ้าของบ้านนะคะ หรือว่าแนะนำให้กับเจ้าของบ้านนะบ้านนะคะ
ซึ่งบางทีเจ้าของ
ก็จะไม่ค่อยรู้รายละเอียดนะคะ เกี่ยวกับการทำบ้านทำฝ้าหรือว่าต่อเติมงานแบบนี้นะคะ
อยู่ที่
ความพึงพอใจของเจ้าของบ้านด้วยนะคะนี่นะคะคือห้องของพี่ชายแม่บุ๋มนะคะ
แต่
แม่บุ๋มก็เลยเอาแผ่นกันชื้นแบบนี้มาใส่ให้ค่ะ
แผ่นก็ยก
ขึ้นกับแม่บุ๋มสองคนนะคะ หลังจากที่พ่อบ้านนะคะ ใช้สกรูนะคะ ยิงยึดนะคะ รอบข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่บุ๋มก็จะลงมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆดูกันแบบนี้เลยค่ะฝ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ถ้ายิง
ก็งานต่อไปก็จะเป็นงานฉาบเก็บรอยต่อนะคะ ก็ค่อนข้างจะละเอียดนิดนึงนะคะ ทุกคน ถ้าฉาบไม่สวยทำไม่สวยเวลาทาสีออกมาก็จะไม่สวยค่ะ นี่คือภาพบรรยากาศนะคะ ข้างนอกหน้าต่างค่ะ ที่เป็นในหมู่บ้านของแม่บุ๋มนะคะ ทุกคนเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูค่ะ เดี๋ยวแม่บุ๋มจะต้องขอตัวก่อนนะคะ ทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ